ระวังนะระวังนะลมมันแรงนะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับมาดูนะครับ สนามตะกร้อสรรพวุธ บางนานะครับ วันนี้เราสัญจรมานะครับเป็นวันหยุด ชดเชยวันนักขัตฤกษ์นะครับวันจันทร์นะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยม สองหนึ่งนะฝั่งที่หันหลังน้องปอนสวนเบญนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับ ทางนั้นของน้องนายคองม้านะครับจับคู่เฉพาะกิจกับทางด้านของผู้กองอำนาจบางนานะครับ เสิร์ฟแปรได้เหมือนทุกคนนะครับฝั่งทางด้านของน้องปอนนี่ข้ามได้สามอย่างนะครับ ข้ามหัวข้ามเขียวหรือว่าฝ่าเท้านะครับแล้วก็ข้ามแปรนะครับ ส่วนฝั่งโน้นข้ามได้คนเดียวนะครับผู้กองอำนาจข้ามได้เฉพาะหัวกับแปรเท่านั้นนะครับตัวชงยกล้นแปรลูกที่สองนะครับ ตอนนี้สกอร์ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ น้องนายนะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมาปอนสวนเบญไหลเข้าไปกระโดดเขียวปาดไปติดเกี่ยวทางด้านน้องนายนะตักหลังเท้ามาผู้กองอำนาจตีโยงหลังมาอู้ยตะกร้อหลังนะครับ ผู้กองอำนาจนี่ข้ามได้คนเดียวนะครับฝั่งโน้นเป็นเหลี่ยมบังคับนะครับข้ามได้เฉพาะหัวกับแปะเท่านั้นนะครับข้ามได้คนเดียวนะครับเต็มหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับเสิร์ฟจี้ไปหาทางด้านน้องนายนะครับยกหนึ่งสองไหลมาจ่อหัวเน็ตนะครับ ตีเหลี่ยมโอ้ยลูกนี้นะครับ น้องปอนนี่สวนเลนไปแล้วนะครับไปคนละทางนะครับแต่ว่าทางด้านผู้กองนี่หม่งออกไปนะครับ นำแล้วนะเป็นสองต่อหนึ่งนะครับปอนสวนเบญนะครับเสิร์ฟตัดหยอดไปน้องนายไหลเข้ามานะครับผู้กองอำนาจตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ คนนี้ชิงรางวัลอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามาหน่อยนะครับสัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ แต้มหนึ่งต่อสองนะครับฝั่งทางด้านคู่เฉพาะกิจได้เสิร์ฟนะครับผู้กองอำนาจกับทางด้านน้องนายนะครับเสิร์ฟ ตัดมาหน้าซ้ายเอ้าปอนสวนเบญขยับหน้าขวานี่นะครับจะโยกตัวไปก่อนนะเสียจังหวะนะครับกลับมาไม่ทันตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสองต่อสองแต้มนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มนะฮะฝน ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะตั้งเขามาแล้วนะครับลมก็กันโชกแรงนะครับ ก็ไม่แน่นะครับบางทีฝนอาจจะตกหรือว่ามันอาจจะไหลผ่านไปก็เป็นได้นะครับ ก็คอยลุ้นนะครับเอาใจช่วยนะครับว่าสนามบางนานี่ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกนะครับ จะได้เตะกันไปยาวๆเลยนะครับ นำแล้วนะฝั่งทางด้านของคู่เฉพาะกิจนะครับสามต่อสองนะครับเสิร์ฟไล่หน้าขวาน้องปอนนะครับยกไหลไป ฝ่าเท้านะครับข้ามเขียวนะครับ น้องปอนนี่อาวุธถนัดก็คือลูกตีหัวแล้วก็ ลูกเตะเต็มรอบนะครับสำหรับน้องปอนนะครับแต่ว่ามาข้ามเขียวนี่ก็ไม่ใช่ลูกถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอแก้ขัดได้นะครับแต้มสองต่อสามว่าเจิบจี้ไปหาผู้กองมาแล้วไหลเข้ามาลูกนี้ ตีติดตาข่ายไปเองนะครับเป็นน้องปอนสวนเบนนะครับตีเสมอไปเรียบร้อยเป็นสามต่อสามแต้มนะครับ น้องปอนนี่ก็มีรายการเตะเดี่ยวนะครับ ปอนปอนเตะเดี่ยวรายการอะไรนะจะลงเตะเดือนสิง เดือนสิงหานะครับ รายการเดี่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นเดี่ยวระดับประเทศนะครับเวียดต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ มีระดับหัวแถวของวงการสายเถื่อนนี่ไปเตะอยู่หลาย คนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเต้นะครับบอลบันมะขามนะครับหรือว่าทางด้านของวัดซันแบ็กหลายคนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูรายละเอียดเนี่ยชัดเท่าไหร่นะครับเห็นโพสต์ลงมานะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเดือนสิงหาคมนะครับโอ้ยเสิร์ฟมาดีนะสำหรับทางด้านของน้องนายนะครับเสิร์ฟโยงหลังนี่ทางด้านของน้องปอนนี่นึกว่าลูกออกนะครับ ลูกลงนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งนะเป็นสี่ต่อสามแต้มนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟจี้ซ้ายปอนสวนเบนไหลไปอาวุธถนัดนะครับตีหัวไปลงนะครับเป็นเสิร์ฟนะครับ สวนเบนไปหลายบอกครับพิชิต สวนเบนเหรอปอนมากับใครอ่ะ สวนเบน สวนเบนกลับไปแล้วนะมาแล้วไปแล้วนะเหลือแต่น้องปอนนะรอรอเตะเหลี่ยมนี้อยู่นะครับ ฝนกลัวฝนนะครับ ตีหัวมายัดตัวนะครับไม่ทันนะครับ ฝนตกหนักเลยครับแอดที่นั่นไม่ตกเลยครับยังไม่ตกนะครับอากาศครึ้มนะครับลมลมผ่านไปเมื่อกี้นี้เองนะครับลมน่าจะพัด ก้อนเมฆไปแล้วนะครับแต่ก็ยังตั้งเขาอยู่นะครับ อืมนะครับกระโดดถีบหน้าเท้านะครับถีบฝ่าเท้าไปนะครับ อ๋อเป็นของฮอนด้าจัดใช่ไหม อ่านะครับผมก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ปูวิตีหัวเหลี่ยมนะสำหรับผู้กองอำนาจนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อนะฮะรับเวท รับ เวทกลางๆนะครับก็ไม่เชิงที่จะกลางเท่าไหร่นะสำหรับผู้กองอำนาจนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กเท่าไหร่นะครับเวทตีหัวนะครับเข้ามาสนามสัมภวุฒิบางนานี่ก็ผู้กองอำนาจนะรอรับเหลี่ยมให้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแลกข้ามเขียวหรือว่าแลกข้ามหัวแปนะครับผู้กองอำนาจนี่ รับให้นะครับเพราะว่าเป็นสนามเหย้าของตัวเองนะครับ แต้มสามต่อสี่นะครับน้องปอนนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาผู้กองเปิดไม่ออกนะครับตีเสมอเรียบร้อยนะเป็นสี่เท่านะครับ
ไอ้ทำสองลงทำสองลง
ครับผมสวัสดีคุณหนุ่มสุโขทัยคนไกลบ้านด้วยนะครับเข้ามารับชมก็ทักทายเข้ามานะครับแต้มสี่ต่อสี่นะครับ จี้ไปหาน้องนายบ้างนะครับ รับไหลมาผู้กองโดดไม่ถึงนะครับโอกาสนะเขียวแน่นอนตรงนี้โอ้ยตีหัวนะครับอาวุธถนัดนะครับ เออนะฮะนึกว่าจะกระโดดปาดนะครับกลัวไม่ชัวร์นะครับเลือกที่จะตีหัวนะเพราะว่าเป็น เหลี่ยมถนัดของตัวเองนะครับ พลิกขึ้นนำแล้วนะครับเป็นห้าต่อสี่แต้มนะครับปอนนะครับตัดหยอดไปหาน้องนายรับหนึ่งสองไหลมาผู้กองหน้านะครับ ตีฉีกหน้าซ้ายสุดเลยนะครับ ครับผมสวัสดีคุณธรรมจักร เบญจศิลป์นะครับเข้ามารับชมก็ทักทายเข้ามานะครับ สัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับชัดเจนไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนฟ้าคะนองนะครับฝนฟ้าอากาศ อาจจะทำให้เน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ตีมาดีนะครับ
แล้วเรานำอยู่แล้ว
วันนี้ก็มีบรรดานักกีฬาหลายๆค่ายหลายๆท่านนะครับเดินทางเข้ามาสนามบางนานะครับ ทางนั้นแอดมินนะครับมาก็ ประมาณบ่ายเกือบจะสี่โมงนะครับมาแป๊บเดียวก็สี่โมงก็เห็นคู่นี้เตะก็เลยไลฟ์สดให้ดูนะครับ มาช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้แต้มห้าต่อห้าอยู่นะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายมานะครับน้องปอนยกไหลไป ลูกนี้นี่นะลูกแก้ขัดของน้องปอนนะครับไม่ใช่อาวุธถนัดนะครับแต่ว่าลูกจ่อๆหน้าเน้นนี่ก็พอที่จะกระโดด แตะหน้าซ้ายหน้าขวาได้นะครับ ครับผมสวัสดี คุณเพชรหัวใจหล่อด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับสนามไหนสนามสัมภวุฒิบางนานะครับ ตีจิกหน้าซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับโอ้ยน้องปอนนี่เดาทางหน้าขวาของตัวเองตลอดนะครับ ครับผมสวัสดีน้องฟาดูรีนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับ รับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ แต้มห้าต่อห้านะครับ เกมเสิร์ฟนะครับ มาง่ายนะครับน้องปอนยกไหลไปจ่อหัวเน็ตนะครับกระโดดปาดหายนะครับ แจ้งคอชัดเจนครับผมนะฮะคุณหมาวัดอารามบอยแจ้งความชัดเจนเข้ามาขอบคุณมากนะครับที่แจ้งความชัดเจนมานะครับ แต้มห้าต่อห้านะครับ พลิกเน็ตไปยังได้นะฮะตักหลังเท้าไหลเข้ามาต้องลากเล่นเองนะมาตีเกี่ยวไหลเข้าไปโดนคืนไหมปาดไปดีนะครับแต้มขยับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับ กลางเกมแล้วนะครับฝั่งทางด้านของสวนเบญนี้ขึ้นนำนะครับ แต้มหกต่อห้านะครับ น้องปอนนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาผู้กองอำนาจเปิดน้องนายไหลเข้ามา อืมนะฮะเหลี่ยมหน้าซ้ายหน้าขวานี่แกตีได้ดีนะครับ ตีเล่นทางนะสำหรับผู้กองนะครับถ้ายืนคนเดียวนี่โอกาสนี่ รับยากนะครับเพราะตีฉีกไปสุดเลยนะครับขวาซ้ายนะครับ ฝนไม่ตกนะครับสอบถามมาว่าฝนตกไหมฝนยังไม่ตกนะครับ จอดหน้าซ้ายน้องปอนนะครับยกไหลไป ม้วนเต็มรอบให้ดูแล้วนะครับนวลข้ามเขียวนะครับ นะต้องออกอาวุธให้สุดแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วง กลางจะไปหาท้ายแล้วนะครับ พัฒนาการสามสองฝนตกอ๋อวันนี้พิชยานะครับเข้ามารับชมนะครับ จีซ้ายไปนะครับน้องนายไหลมาสวยจอหัวนิดนะครับอืมนะครับพอจะโยกมาหน้าซ้ายนี่ก็ตีไปทางฝั่งขวานะสำหรับทางด้านผู้กองหน้านะครับ บางเขนฝนตกหนักมากนะครับทั่วประเทศของเราตอนนี้ฝนตกนะครับแต่ว่าบางนานี่ยังนะครับยังไม่ตกนะครับ เต็มห้าต่อหกนะครับ ที่ขวามา น้องปอนไหลไปลูกนี้ล้นไหมล้นเอ้าฟาวนะครับเป็นแต้มนะครับ ฝั่งทางด้านของผู้กองอำนาจกับทางด้านน้องนายนะครับตีเสมอเรียบร้อยนะครับเป็นหกต่อหกแต้มนะครับ อู้ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับทางด้านน้องปอนนะเพราะว่าอยู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะครับทางด้านของผู้กองอำนาจกับทางด้านน้องนายก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับน้องปอนสมเบนก็ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับดูบรรยากาศรอบๆสนามนะนี่นะบรรดานักกีฬาก็พอมีนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับบรรยากาศ นักกีฬาก็พอมีเหลี่ยมให้จีบเตะนะฮะ เอาต่อคู่นี้อ่ะ แชร์แชร์แล้วครับผม แชร์แล้วครับ ผมแอนนะขอบคุณมากนะที่แชร์ให้นะครับ การกีฬาฝนตกหนักมากนะครับนะครับ แจ้งฝนตกหนักมากนะครับ ก็ ระวังนะครับอย่าให้เป็นไข้เป็นหวัดก็แล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นห่วงสุขภาพนะครับ นะครับทางนั้นน้องปอนนี่เกี่ยวได้แล้วก็ตีหัวนี่จิกลงหน้าเน็ตเลยนะครับ เต็มหกต่อหกนะครับ เสิร์ฟจี้มา น้องนายไหลไปสวยนะครับโจได้อย่างนี้ก็ไม่ให้เหลือนะครับ เกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับ แต้มหกต่อหกนะครับ เสิร์ฟ ไล่ไปน้องปอนยกมาเขียวเอ้าปาดไปไหนนะครับนี่นะไม่ใช่ลูกอาวุธถนัดนะครับ ปาดฉีกไปหน้าซ้ายของท่านผู้ชมนะครับสายสุดนี่ลูกมันออกไปเยอะเลยนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของผู้กองกับน้องนายนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหกแล้วนะครับ ตัดยอดไปปอนสวนเบนหนึ่งสองไหลมาเขียวเต็มรอบอีกแล้วเอ้าตีตาข่ายนะจังหวะแรกนี่ปาดออกเยอะนะครับจังหวะสองนี่ ปาดติดตาข่ายไปนะครับ ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดต่อสองนะครับ ขอเบรกเกมทันทีเลยนะครับ เมืองเลยฝนตกหนักโอ้นะครับประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงนะครับช่วงจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับช่วงจะทำไร่ทำนานะครับ ต่างจังหวัดเราก็เริ่มจะฝนตกนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับ ไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านน้องปอนได้เสิร์ฟนะครับ สกอร์นะครับหกต่อแปดนะครับ ปอนสวนเบญนะเสิร์ฟจี้มาหาผู้กองนะลูกนี้ตะกร้อออกหลังนะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับ เสิร์ฟตัดไปหน้าซ้ายปอนไหลมา ตีหัวติดเกี่ยวนะผู้กองอำนาจทำแต้มได้ไหมแตะยอดเป็นแต้มนะครับ ขยับไปเป็นเก้าต่อหกแล้วนะครับ ทำเบานะครับ เพราะว่าทางด้านของน้องนายนี่รออยู่หน้าเน็ตแล้วนะครับน้องปอนนี่จะมาหยอดไม่ได้นะครับ น้องนายของมานี่ก็ถือว่ามีพื้นนะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับเสิร์ฟจีไปทางเดิมปอนสวนเบนยังไงตียันมาติดเกี่ยวอีกแล้วนะผู้กองอำนาจยังไงซ้ายขวาเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหนะครับอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับ ทำมาไม่นานนี่โดนนะฮะโดนเกี่ยวนะครับ ทำแต้มได้ด้วยนะครับ สิบต่อหกนะครับ เสิร์ฟจีสายอย่างเดียวเลยนะครับปอนสวนเบนรับลูกแรกไม่ดีลูกสองเป๋ไหลเข้ามาทีมาตีเกี่ยวผู้กองอำนาจโยกตัวตีไปไม่เหลือนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยนะเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อหกแต้มนะครับมาทิ้งห่างช่วงนี้นะครับช่วงท้ายเกมนะครับโอ้จากช่วงต้นเกมนี่เบียดไปเบียดมานะครับ เปลี่ยนฝั่งมาปุ๊บนี่ไหลยาวเลยนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อหกนะครับเกมไหมโอ้โหนะครับเสิร์ฟไม่โดนเน็ตเลยนะครับ จะดึงให้สูสีหรือเปล่านะครับ แต้มนะครับ หกต่อสิบเอ็ดนะครับปอนนะครับจี้มาหาผู้กองเปิดไม่ดีเอาครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด ก็ พอมีโอกาสนะครับ สี่แต้มทันนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ จี้มาหน้าเดียวนะครับหาผู้กองน้องนายไหลเข้าไปสวยนะครับ ตีพลิกเน็ตลงนะครับ set point อีกครั้งหนึ่งนะครับ set point ครั้งที่สองนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ง่ายนะครับปอนสวนเบนทำพลาดไหมยังได้อยู่นะครับยังล็อกได้นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟไม่เข้านะเบรกเกมเสิร์ฟของตัวเองนะสำหรับน้องปอนนะครับ set point ครั้งที่สามของฝั่งทาง น้องนายกับผู้กองนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟไปปอนสวนเบนไหลมาถีบมาตีเกี่ยวอีกแล้วนะไปรอเอ้าโอ้ยจังหวะนี้นะครับขามัน ไม่วิ่งนะครับ ใจอยากไปจะไปนะครับแต่ขาไม่ขยับแล้วนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับโยงหลังมาออกนะครับ set point ครั้งที่สี่นะครับ ดูนะครับจะปิดเกมได้ไหมนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟ ไปหน้าขวาปอนสวนเบนหันหลังให้แล้วนะครับข้ามเขียวมาอู้เขียวกายภาพนะลูกนี้พวกกองบอกว่าปล่อยนะเดี๋ยวลากเล่นเองนะลูกนี้ตีเหลี่ยมไปยังเกี่ยวได้อยู่ซ้ำอีกทีนึงน้องปอนบอกว่าต้องหัวอย่างนี้นะครับโอ้โหนะครับทางด้านผู้กองนะครับง่ายเกินไปนะครับ ยังปิดเกมไม่ลงนะครับ ถ้าขยับไล่มาอีกสักแต้มสองแต้มนะครับ ฝั่งนี้นะครับความกดดันนี่มีแน่นอนนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับปอนนะครับ เสิร์ฟมาหนายไหลเข้าไปลูก นี้ตีไปตีเกี่ยวน้องปอนแล้วนะครับทำแต้มได้ไหมปอนสวนเบนตีมาตรงกลางเป็นแต้มนะครับ ไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดเหลือสามแต้มทันนะครับ แต่แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ปอนนะครับจี้ช่องกลาง ยกไหลไปนะครับผู้กองนาฏ เหมือนจะตี ไปฝั่งหน้าขวานะน้องปอนนี่เดานะครับขยับ ไปแต่ว่าผู้กองนี่ตีไป หน้าซ้ายนะครับหน้าซ้ายของน้องปอนนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ จี้เส้นไปปอนสวนเบนไหลมาลูกห่างตีหัวยอดผู้กองตักได้ ทันไหมลูกนี้ยังทันนะ ลูกนี้ไม่แรงพอนะครับปอนสวนเบน โอ้โหนะครับตีเหลี่ยมนะครับตีเล่นทางนะครับ เสมอปอนโอ้น้องปอนตามหลังอยู่สามแต้มแล้วตอนนี้นะครับพอฝั่งนี้นี่ขึ้นแท่นไปแล้วนะฝั่งที่หันหลังนะครับเกมสิบสองนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับจีมาหาผู้กองหน้านะครับนายไหลเข้าไปก็ไหลเข้าไปสวยนะครับจังหวะการยกนะครับ ครับผมสวัสดีพี่สุริยาเกิดผิวดีด้วยนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ เกมไม่เกมนะครับหลาย set point แล้วนะครับ เสิร์ฟไปปอนชนเบนไหลมายังมีลูกเขียวช่วยนี่นะครับจังหวะ ก้ำกึ่งนะครับยังกระโดดใช้ขาทำให้คู่ต่อสู้นี่พะวงตกใจนะครับ แต้มแปดต่อสิบเอ็ดนะครับโยงหลังนะครับผู้กองเปิดเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไหลเข้าไปลูกนี้ ตีไปดีนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับปิดเกมไม่ลงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าจะรอให้เขาไล่เข้ามานะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ หยอดไปนะครับปอนรับหนึ่งสองไหลมาเขียวลูกนี้ป่านหายนะครับ แต้มแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ปอนนะครับไล่เส้นมา ไหลไหลเข้าไปลูกนี้ล้น โอ้โหนะครับน้องปอนในตกใจนะครับ รับปลิ้นนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ จะเกมได้ไหมนะครับ ฝั่งนี้อยู่สิบเอ็ดนานแล้วนะครับ มาล็อกอยู่ที่สิบเอ็ดนะล็อกร้อยเลยนะสำหรับน้องปอนนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเสิร์ฟไปง่ายนะครับน้องปอนไหลเข้ามาตีหัวสาดยาวมานี่นะครับยังล็อกได้นะครับยังไม่ยอมให้เกมนะครับ
เราไม่ต้องเมียต่ำๆพอเนาะ
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับปอนสวนเบนนะครับ เสิร์ฟจี้ตัวทำน้องนายไหลไปสวยตีดีนะครับ ตีเหลี่ยมนะเหลี่ยมดีนะสำหรับทางด้านของผู้กองอำนาจนะครับ
ความสูงก็กินกันแล้ว
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เสิร์ฟไปถือว่าเสิร์ฟไม่มุมเท่าไหร่นะเสิร์ฟไม่กินนะครับเนี่ยเสิร์ฟไม่กินนี่ก็ทำให้ทางด้านน้องปอนนี้เล่นสบายนะครับเล่นง่ายนะครับ ไม่เหมือนในช่วงต้นเกมนะช่วงต้นเกมนี่เสิร์ฟสุดนะครับทำให้รับยากแล้วก็ ทำมาไม่ดีนะครับ เกมเสิร์ฟท้ายเกมนี้ต้องมานะสำหรับฝั่งทาง คู่เฉพาะกิจนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็อึดอัดต่อไปนะครับ แปดสิบเอ็ดนะครับ ปอนนะครับเสิร์ฟจี้มาหาผู้กองเปิดไล่หนาหน้าซ้ายนะครับ ตีดีนะครับการแก้เกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับทางด้านผู้กองอำนาจนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ฝนอยู่นี่ไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็แดดจ้าแล้วนะครับเริ่มจะจ้าขึ้นมาแล้วนะครับมีช่วงหนึ่ง ครึ้มมาแล้วก็ลมนะฮะลมแรงด้วยนะครับแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ เอาติดเกียร์ไปเสียนะครับข้ามได้เฉพาะหัวแปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผู้กองนะครับผู้กองข้ามคนเดียวนะเป็นการล็อกเหลี่ยมนะครับผู้กองข้ามได้เฉพาะหัวกระแปนะครับ แต้มแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมา นายไหลไปผู้กองอำนาจโอ้โหนะครับฝั่งนี้ก็ร้อยเหมือนกันนะครับจังหวะการเข้าทำนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับแม่ชิงอยู่ที่ สองพัน บาทนะเป็นราคาซ้อมหน้าสนามนะครับซ้อมๆกันจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับ ก็ไม่ไม่สู้ราคาเยอะนะครับโอ้โหเสิร์ฟไปนี่นะขึ้นอยู่กับเกมเสิร์ฟนะครับไปริมเส้นเลยนะครับน้องปอนนี่ได้แค่มองนะครับเสิร์ฟเอสนะครับ ก็สรุปแล้วนะฝั่งทางด้านผู้กองอำนาจกับทางด้านของ น้องนายคอกม้านะครับเอาชนะเหนือน้องปอนสวนเบญไปได้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะเป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ YouTube นี่มีสองช่องนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะสวัสดีนะครับ